อันนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆครับ เป็นคลิปแบบว่าเป็น room tour เพราะว่าเรากำลังจะขายบ้านนี่คือเบอร์คุณพ่อผมเองนะครับ มีอะไรก็โทรหาได้ เราจะเข้าไปดูสภาพบ้านหลังนี้หน่อย เพราะว่าตั้งแต่ที่ซ่อมมาเนี่ย ก็ไม่เคยเข้าไปดูเลย น่าจะเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้ว เข้าไปดูหน่อยว่าพอเขาย้ายออกไปเนี่ย สภาพบ้านข้างในเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือบ้านอรวรรณนะครับ กุญแจนี่ล็อกประตูตรงนี้ ฝั่งนี้ยังใช้ได้อยู่ ยังไขได้ แล้วก็ประตูตรงบ้านบางตานะก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ เข้ามาดูในบ้านนะครับ นี่คือสภาพบ้านหลังจากที่ออกไปแล้ว ก็คือเหม็นอับอะ เออ บ้านแม่งเหม็นอับ แล้วก็เข้ามามีเตียจุเอียอยู่ตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็อันนี้คือคัทเอาท์ที่สับขึ้นสับลงแล้ว แล้วก็ทุกอย่างเป็นออนหมด ตรงเนี้ย ไฟเปิดปิดไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่ายังไง หรือว่ามันไม่ได้ใช้นะครับดูในห้องน้ำต่อ นี่ห้องน้ำคือนี่ก่อนเข้าไปนี่ ตรงนี้นี่ ตูพังนะ ทางเข้าเนี่ย เป็นรอยพังอย่างนี้ แล้วก็ตอนนั้นที่ซ่อมบ้านมาเนี่ย ไอ้บันไดไม้สักอันเนี้ยซ่อมมาแล้ว อันเนี้ยบันไดนี่คือคือหัก คือแตกอ่ะ คือซ่อมมาแล้วนี่คือแตกอ่ะ แล้วก็เข้าไปในห้องน้ำ สภาพห้องน้ำก็คือเป็นประมาณนี้ ก็คือห้องน้ำที่แบบอยู่อ่ะ อยู่เฉยๆไม่ได้ดูแล มีขยงขยะอะไรอย่างนี้ อยู่ส้วมเลยปูนฝั่งนี้แตก ตรงนี้ นี้ ตรงนี้คือแตก โหเหี้ยในห้องนี้อะไรวะเนี่ย นี่กั้นห้องเพิ่ม มีเตียง อันนี้ห้องที่กั้นเพิ่ม ทำเพิ่มมันเอง มีเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ทิ้ง ขอดูระเบียงหน่อย เพราะว่าระเบียงเนี่ยตอนนั้นเหมือนกับว่าจะเอามีเอาหมามาเลี้ยง อันนี้คือบ้านหมา ที่จะมาเลี้ยง สภาพระเบียง ก็พังอ่ะ เพราะว่ามีให้หมามาเลี้ยงนะ ประมาณนี้ ชั้นสองจะเป็นครัว ก็ เหมือนบ้านที่แบบไม่ได้ดูแลเลยอ่ะ โอ้โหข้ามอาหาร บ่อน้ำ อือหือ ก็คือมีแต่ขี้ตะไคร่ในบ่อน้ำอ่ะ ก๊อกที่พังแล้วแล้วก็ไม่ได้ซ่อม บันไดนี่แบบว่า คือทุกอย่างคือใช้งาน ใช้งานแค่ใช้งาน แต่ ถามว่าดูแลไหม ไม่นะบันไดขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองนี่คือพังไปแล้วชั้นสามนี่คือเหยียบ แล้วก็อ่ะห้องนี้ที่ทำ รูนั้นเป็นรูเจาะแอร์อันนี้มีเอาแอร์ออก อ่ะ อันนี้มีแปะผ้ายันอยู่นี้ ระเบียงแล้วก็มีต้นไม้มาเลี้ยง มาปลูกไว้ต้นไม้ ตามเสาอ่ะจะเห็นเลยว่ามีเอาเทปมาแปะเหมือนน้ำมันซึมหรืออะไรทุกอย่างแต่ไม้ที่ปูเนี่ยก็คือน้ำซึมอ่ะไม่ได้เราก็คือ ไม่ได้ ไม่ได้ซ่อมมันอ่ะ อยู่เฉยๆอ่ะประตูมีสติ๊กเกอร์ สารพัดใช้ได้อยู่ไหม อ่ะประตูลาด ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็ดู ห้องน้ำข้างบนก็เป็นสติ๊กเกอร์ แล้วก็ พังอ่ะ เอาเทปมาแปะสติ๊กเกอร์เพียบ นี่คือห้องน้ำที่ ที่เหมือนไม่ได้ ไม่ทำความสะอาดไม่มีน้ำวะ ที่มีแมลงมีลูกน้ำเต็มเลย ในส้วม ดูดอากาศ อ่ะครัว อันนี้ อันนี้เหมือนถอด ซิงค์อะไรสักอย่างออกไปมีท่อเจาะอ๋อนี่เป็นเป็นเตา ท่อเจาะออกไปนะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสี่ต่อ ชั้นสี่ก็ โอเค นี่ก็มีพยันแปะอยู่ มีจานดาวเทียม มีต้นไม้ปลอม สายเคเบิล ช่องติดแอร์ ที่ถอดแอร์ออกหมดแล้ว ชั้นนี้ทำมีระเบียงด้วย เออไม่เคยขึ้นมาบนบ้านนี้เลยว่ะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ทำเป็นห้องน้ำ อ่างล้างหน้า ส้วม เออเขาใช้ส้วมมันดู ดูใช้อ่ะ แล้วก็มีนี้มีกั้นที่อาบน้ำอย่างนี้ ก็ดูใช้งาน ไม่ดูดูแลนะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ห้องนึงที่กั้นไว้ สารภาพว่าตั้งแต่ บ้านหลังนี้ทำเนี่ยไม่เคยเข้ามาในบ้านดูเลย ว่าทำเป็นยังไงเพราะว่าไม่ใช่บ้านเราไงเราก็ไม่ดูแล ทีนี้ก็ตรงนี้ทำเป็นระเบียง ไปตากผ้าได้ มีลมผ่าน ประมาณนี้มองไปเห็น ระเบียงข้างบ้านหลังบ้าน นี่เป็นจุดที่ไว้ตากผ้า มีระเบียง โอเคหลังจากที่เรา room tour กันมาหมดแล้วนะครับบ้านหลังนี้ก็คือกำลังจะขายในราคาสิบล้านบาทแต่ไม่รู้จะขายได้ไหมก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเราก็ดูว่าจะต้องซ่อมแซมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่คือนี่คือถ่ายสภาพรวมของบ้านไว้ก่อนประมาณนี้
แต่ก่อนที่รักนอนห้องไหน
ห้องนี้ นอนรวมกันสี่คน ตรงนี้โต๊ะเขียนหนังสือ